ดูสิครับ หลังนี้เฮ้ยด้วงเอียงท่านผู้ชม อ่าดูสิเอียงอยู่ไหม เอียงอยู่ไหมอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับอุ้ยเรียบร้อยอ้ายนี่ครับท่านผู้ชมอุ้ยไหนครับ ยางหย่อนไหมครับยางหย่อนไหมยางท่านผู้ชมยางหย่อนยางหย่อนยางหย่อนเรียบร้อยไหม อุ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมอุ้ยนี่ไง เช้ามาเป็นยังไง ลุ้นกันสักหน่อยสิครับอุ้ยนั่นไงท่านผู้ชมเรียบร้อยอุ้ยนี่ครับนี่ครับอุ้ย นี่ครับ ท่านผู้ชมโอ้โห นี่เลยนี่เลยโอ้โหนี่ครับผม อุ้ยนู่นอุ้ยท่านผู้ชม อุ้ยนู่นครับโดนแล้วอุ้ย โอ้โหตัวจำนับจำนับ ตัวเบลอเลยผมเนี่ย ดึงนี่เนี่ยไม่เห็นดึงอ่ะนี่ครับผม นี่ โอ้โห จำนับเลย ผู้หญิงธงเบ็ดนะฮะนี่ฮะไม่ธรรมดาเลยโอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะ วันนี้ผมพามาใส่หนูนะผมก็มาใส่ด้วงไว้สิบหลังนะ ก็ไม้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับไม้กับป่าบอนนะฮะผมวันนี้ผมมาลงไว้ เมื่อตอนเย็นก็พอดีว่า ช่วงเย็นเนี่ยผมมาช้าผมมันจะมืดก็เลยว่าผมก็เลยหาดักเลยฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยว่าจะมีแต้มหรือไม่มีแต้มนะผมวันนี้นะฮะ หมายอยู่ใกล้ๆกันวันนี้เจ้าของนาเขาเนี่ยเขาวิทน้ำใส่นาเขาด้วยฮะ น้ำขึ้นมาเยอะเลยโอ้โห ลอยดักในนาไม่ได้เลยตอนนี้ฮะน้ำอยู่เอ่อประมาณสักขึ้นมาประมาณสักสิบเซนนะผมเนี่ยที่อยู่ในนานะฮะจบเลยในนา ก็มีหมายอยู่ฝั่งนี้ผมลงไว้ฝั่งนี้อยู่ที่หกหลังนะฮะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูด้วยกันแล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ที่สี่หลังนะเดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะผมว่าจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะครับผมหมายนี้นะฮะใกล้ๆกันนะผมโอเคลุยครับผม มาดูกันหลังแรกแล้วฮะ หลังแรกอยู่นี่นะผม หลังแรกหลังนี้ยังเงียบอยู่ผมเนี่ย เดี๋ยวเอาไปลุ้นเช้าผมอ่ะไป ดูหลังต่อไปฮะ หลังต่อไปอยู่นู้นนะผม เห็นไหมเอ่ยนะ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 ฮะ อยู่นั่นเลยนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันทางนั้นจะมีอยู่อีกกี่หลังอะทางนั้นจะมีอยู่สามหลังนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน เรามาลุ้นๆด้วยกันเลยนะฮะนี่ครับผม ตรงนี้ฮะ หลังแรกอยู่ตรงนี้ผมเนี่ย ดูดิเป็นยังไงนะ ลุ้นๆด้วยกันลุ้นๆด้วยกัน หลังแรกครับผม หลังแรก หลังแรก ดวงอยู่เลยผมเนี่ยอ่ะโอเคปล่อยไว้ฮะ ดูหลังต่อไปอ่ะ มีสามหลังผมตรงนี้ แต่ดูทางผมเนี่ยฮะท่านผู้ชม มองเห็นไหมเอ่ย นี่ผม รอยทาง วิ่งเป็นเป็นทางเป็นทางดีๆเลยผมเนี่ย นี่ผมตรงนี้ก็มีรอยกัดหญ้าเขียวๆนะฮะ มีรอยขุดด้วยมีรอย มีรอยคุ้ยด้วยนะผมอ่ะดูกัน หลังนี้ผม หลังนี้ หลังนี้ก็ยังอยู่ผมเนี่ย ยังเงียบอยู่เลยมีรอยคุ้ยนะฮะ ดูอีกหลังนึงมาอยู่ใกล้ๆกันหมดฮะ ทางนี้บ้าง ทางนี้ หลังนี้ก็ ยังอยู่เลยผมเนี่ยฮะ <laughs> โอ้หนูออกดึกมั้งเนี่ยผมว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกกี่หลังเนี่ย แกไปดูกันอีกสองหลัง ไปฮะ อ่ะเรามาดูทางนี้บ้างฮะเหลืออีกสองหลังนะผมฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหลืออีกสองหลังนะ หลังนี้ก็ยังมีตัวมาเลยผมเนี่ย ยังเงียบอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกหลังฮะ ทางนี้นะผม ทางนานะ ไปฮะดูกันอีกหลังนึง เราไปดูลืมไหมผมฝั่งนี้มีอยู่สามหลังนะเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้อันนี้ด้วยนะผม อันนี้ ก็ยังอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สงสัยหนูยังไม่ออกนะผมไปฮะ ดูกันต่อ อ่ะเราไปดูกันอีกหลังนะฮะฝั่งนี้ยังมีอีกหนึ่งหลังนะผม ดูด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ อยู่ข้างนี้นะผม ดักไว้นี่ นี่ผมรู้ว่าผมเนี้ย โอ้มืดตึ๊บอีก นี่ผม อุ้ยนู่นอุ้ยท่านผู้ชม อุ้ยนู่นครับโดนแล้วอุ้ย โอ้โหตัวจำนับจำนับ โอ้โห โดนจนได้ โอ้ยหลายหลังเลยนะฮะโอ้ หลังนี้หลังที่เจ็ดนะครับผมอุ้ย ไซส์นี้โอ้โห ท่านผู้ชมเป็นโลอีกแล้วเนี่ย เกือบโลถ้าไม่โลเกือบโลเลยโอ้โหจำนับจำนับจำนับอ่ะดูด้วยกันหน่อย โอ้โห อุ้ยนี่นะครับผม <laughs> ท่านผู้ชมดูมือผมกับนี่นะฮะกับหนูผม มือผมเล็กเลยอ่ะ <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดโดนจนได้โดนแล้วโดนแล้วโอ้ย แม่ นึกว่าฝั่งนี้ยังไม่มีแต้มแล้วผมฝั่งนี้มีเจ็ดหลังอะผมลืมไปว่าฝั่งนี้มีหกหลังนะ <laughs> เหลือฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่ออีกสามหลังนะฮะโอ้โหจำหนับจำหนับจำหนับนี่ผม เอ้า มันต้องโดนอย่างนี้อืม นี่ครับ รอบนี้ผมเสริมยางใหม่หมดเลยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ฮะผม อันนี้ใกล้ๆกับหมายป่าบอนนะฮะเมื่อหมายป่าบอนเมื่อรอบที่แล้วนี่ก็ โดนแล้วไม่อยู่อยู่หลายหลังนะฮะรอบนี้ผมเสริมยางใหม่หมดเลยเสริมยางนี้ให้มันแข็งนะฮะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด แจ๋วเลยแจ๋วเลย นี่พอเสริมยางแล้วอยู่เลยครับผมเนี่ยฮะแจ๋วอย่างนี้ ฮะ โอเคโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวผมดักไว้ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม อ่ะเดี๋ยวเราดู ผมดักหลังแรกนะฮะผมแล้วเดี๋ยวหลังต่อไปไม่ต้องดูแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูกัน อ่า นี่นะครับผมผมเสียบไว้ตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮะรูอยู่นี่ครับผมเนี่ย รูทางเดินอยู่นี่ผมเสียบไว้นี่เลย โดนเต็ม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 ครับผมโอ้ สวยสวยนี่ฮะฉีดน้ำหอมหน่อย เผื่อมีตัวอีกนะครับผมเนี่ยฮะ รอยตอนนี้หายากนะดูผมไม่ใช่ว่ามันหาง่ายๆนะ <laughs> หายากนะดูเลยเอานี่เลยผมดักอย่างนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสามหลังอยู่ฝั่งนู้นนะผม ว่าจะมีแต้มให้รับชมกันอีกไหมนะครับผมโอเคฮะไปเลยครับผม อ่ะไปเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ ฝั่งนี้มีอยู่สามหลังนะผมอยู่หัวปวกนี่ครับผมเนี่ยปวกนี้เลย หัวปวกเนี่ยมีอยู่สองหลังนะครับผม คุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ <laughs> ไปดูกัน ลุ้นๆด้วยกันไป ฝั่งนี้จะมีไหมเนาะ ดูด้วยกันฮะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดูที่ฮะ ฝั่งนี้ยังไม่มีแต้มผมเนี่ยยังอยู่ผมด้วงยังอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกฝั่งนะ ตรงนี้บ้าง อันนี้กันบ้างนะ อันนี้ก็อีกอันนึงฝั่งนี้ ยังเงียบอยู่เลยผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรากันไปดูกันอีกหลังฮะ อ่ะเราไปดูหลังสุดท้ายด้วยกัน หลังหลังสุดท้ายอยู่ข้างหน้านี่ครับผมเนี่ย แถวต้นไม้เนี่ยผมเนี่ยอ่ะดูด้วยกันเลยลุ้นๆกันด้วยกัน จะมีไม่มีแต้มนะ <laughs> ฝั่งนี้ดูมาสองหลังแล้วยังเหลืออีกหนึ่งหลังนะฮะ ดูด้วยกันสิ เป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม ถึงแล้วนะฮะ ลุ้นด้วยกันเลย หลังนี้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  หลังนี้โอ้หลังนี้ยังอยู่ผมเนี่ย นี่ผมผมเห็นรูนี่ฮะเอ้นี่นี่นี่ นี่นะฮะเอ้านี่ฮะ ทางนี้มีรอยอยู่นะผมนี่ฮะ ทางนี้ก็มีนะผม อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันตอนเช้าอีกทีนะฮะเดี๋ยวเราสรุปหนูด้วยกันเลยครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเราสรุปหนูด้วยกันนะผมอ่าช่วงประมาณสักสามทุ่มนะฮะวันนี้อ่านี่ครับผมโอ้แต่หนึ่งแต้มนี่คือถือว่าคุ้มเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมโอ้ ตัวนี้นี่เลยผมกะไว้เลย ตัวนี้ แปดขีดเก้าขีดผมถึงหนึ่งโลเลยฮะผมกะไว้ได้เลยนะผมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับไปชั่งที่บ้านนะผมเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้รับชมนะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันตอนช่วงเช้าอีกทีนะผมว่าจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างนะผมอ่ะโอเคผมเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันอีกทีฮะ ก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณตีสี่ตีสี่ครึ่งนะผม <laughs> อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นเลยละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหนูด้วยกันเมื่อคืนนี้ได้ไปหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> เช้ามาจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันสิบหลังนะครับผมไปฮะลุยกันก่อนเลยฝั่งนี้ก่อนเลยฝั่งนี้มีเจ็ดหลังฮะแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้อีกสามหลังด้วยกันโอเคผมลุย ไปเราดูหลังแรกเลยกัน หลังแรกอยู่นี้ เป็นยังไงเนาะหลังแรกนะครับ <laughs> เงียบกิ๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บฮะอันนี้ อ่ะไปดูตรงนี้กันบ้างสามหลังนะฮะ เมื่อคืนนี้ตรงแถวตรงนี้ไม่ลั่นเลยนะฮะดูตอนเช้ากันบ้างน่าจะออกแล้วนะผมว่า ลุ้นกันเลยหลังแรกนะตรงนี้นะผม ดูสิครับหลังนี้เฮ้ยด้วงเอียงท่านผู้ชม อ่าดูสิเอียงอยู่ไหม เอียงอยู่ไหมอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับอุ้ยเรียบร้อยอ้ายนี่ครับท่านผู้ชมอุ้ย โยงเอียงอยู่ไหมครับเรียบร้อยอุ้ยตัว จังนับอีกแล้วอุ้ย โอ้ อ่าดูเลยโอ้โห จำนับจำนับจำนับ ตัวนี้ขนาดไหนเนี่ยเอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูตรงนี้ไกลๆกันเนี่ยมีสามหลังนะ ดูหลังนี้บ้างหลังนี้บ้างลุ้น ลุ้นหลังนี้ หลังนี้ยังไม่ลั่นนะฮะอ่า อ่าดูหลังนี้บ้าง หลังนี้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  หลังนี้ก็ยังอยู่นะครับโอ้ยเอ้าสวยงามสวยงามอ่ะเราเราดูเราดูหนูด้วยกันนะ โอ้นี่นะครับผมโอ้ย ไซส์นี้โอ้ไม่ตกต่ำไม่ตกต่ำผมท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอ้ไซส์นี้ประมาณเจ็ดขีดแปดขีดแปดขีดแล้วผมนี่ฮะได้แน่นอนผมโอ้สวยงามเลย <laughs> โอ้เมื่อคืนนี้เอาไปชั่งดูก็นู่นตัวหนึ่งโลเลยฮะอ่าอันนี้แปดขีดสวยสวยสวย อ่าตรงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่หลังแล้วเนี่ย สามสี่สี่หลังแล้วผมตรงนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันอีกสามหลังฮะครบเจ็ดหลังแล้วเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นด้วยกันอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ฮะอ่าแต้มแรกนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นะครับเรามาดูหลังฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้มีสามหลังนะ ดูหลังนี้สิครับ นี่ยังเงียบกริบเลย <laughs> เจ๋ว เจ๋วจริงๆฮึบอืมนี่นะ <laughs> อ่ะไปเราก็ไปดูกันอีกหลังนึง อันนี้วางไว้ก่อนเอ้ยไปดูกันอีกสองหลังไปฮะ อีกสองหลังฝั่งนี้นะฮะ ดูหลังนี้กันบ้างนะครับผมหลังนี้เฮ้ยหลังนี้ลั่นท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้า โห ลั่นแล้วไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหน่อยสิ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เออ หลังนี้หลังนี้โอ้โหนี่แล้วผมเนี่ยฮะผมดักไว้นี่ เอออาการเหมือนขึ้นหลังด้วงเลยผมเนี่ยฮะ ลองดูสิมีขนไหมเนี่ย ดูนะฮะ หลังนี้ขึ้นหลังด้วงครับผมนี่ฮะ จริงๆครับผมไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยติดเออในในด้วงเลยนะฮะ ขึ้นหลังด้วงเอ้ยทำไมไม่มุดเข้าไป เอาโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหลังนึง อ่ะเรามาดูหลัง หลังฝั่งนี้อีกหลังเนี่ยหลังเมื่อคืนนี้เราได้ไปนะผม เช้ามาดูซิเป็นยังไง นี่ฮะ เข้ามาเงียบกริบ <laughs> เอาไปแล้วครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปข้ามฝั่งไปดูฝั่งนู้นอีกสามหลังฮะ ท่านผู้ชมดี วันนี้ผมพามาดูนี่พอดีผมเนี่ย โอ้โหนี่ครับผม เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยผมเนี่ย ดึงดิเนี่ยไม่เห็นดึงอ่ะนี่ครับผม นี่ โอ้โห สำหรับเลย ผู้หญิงธงเบ็ดนะฮะนี่ฮะไม่ธรรมดาเลยโอ้โห เบ้อเร่อเลยวันนี้ตัวขนาดแขนเลยผมเหยื่อเขียดนะฮะอ่ะ อ่ะไปเราไปดูหนูของเราอีกสามหลัง อ่ะมาเรามาดูฝั่งนี้กันอีกสามหลังฮะดูหลังของโพนปวกนี่เลยผมเนี่ย นี่เลย ตรงนี้มีสองหลังนะฮะ ดูเลย เมื่อคืนนี้ยังไม่มีตัวเลยนะ เช้ามาเป็นยังไง ลุ้นกันสักหน่อยสิครับอุ้ยนั่นไงท่านผู้ชมเรียบร้อยอุ้ยนี่ครับนี่ครับอุ้ย นี่ครับ ท่านผู้ชมโอ้โห นี่เลยนี่เลยโอ้โห นี่ไงมาแล้วอุ้ย สวยสวยสวยอ่าดูอีกหลังสิครับอีกหลังนึงอีกหลังนึงอยู่นู่นนะผมนู่นนะ ยังอยู่ยังอยู่อ้าวสวยงามสวยงาม อ่ะโอเค เก็บหลังนี้สักหน่อยครับผม ผมว่าแล้วหลังเนี่ยมันต้องมันต้องมีผม อ่ะ อืมเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ไป สวยแล้วครับ <laughs> ไหนอะว่าไหนอ๋อนี่นี่นี่อ่า ฮึบ อ่านี่นะฮะ อ่าหลังโพนปวกเรียบร้อยนะผมอ่าอย่างเงี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหลังนึงเดี๋ยวเอาเอาไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะไปฮะ ดูหลังสุดท้ายด้วยกัน หลังสุดท้ายอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับผมตรงเนี้ยตรงต้นไม้อืม เมื่อคืนนี้ยังไม่ลั่นนะฮะ เช้ามาดูสี เช้ามาลั่นไหมครับเฮ้ตรงนี้นะฮะ ตรงไหนครับตรงไหนครับ ยางหย่อนไหมครับยางหย่อนไหมยางท่านผู้ชมยางหย่อนยางหย่อนยางหย่อนเรียบร้อยไหม อุ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมอุ้ยนี่ไง โอ้โห ยางหย่อนยางหย่อน <laughs> โอ้ย นี่นะครับโอ้โห นี่เลยโอ้โห เมื่อคืนไม่โดน เช้าไม่เหลือเหมือนเดิมโอ้โหฝั่งนี้นี่ครับโอ้โห เจ็ดขีดแปดขีดอีกแล้วเหมือนเดิมโอ้ย เอ้า หลังสุดท้ายสามหลังสุดท้ายเมื่อวานไม่มีเลยนะ อ่าเช้ามาทำงานหมดทำงานทั้งหมดเลยแล้วผมโอ้ เอ้า ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดแปดขีดเหมือนกันนะครับผมเท่ากับฝั่งนู้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปหนูด้วยกันนะ อ่ะ หมายนี้ครับผมสุดยอดนะฮะ โอ้แก้มือครับผมหมายป่าบอนนะฮะโอ้ หมายป่าบอนเมื่อรอบที่แล้วที่ผมได้ไปผมได้ไปแค่ตัวเดียวผมหลุดเป็นแถวเลยฮะอ่ะ รอบนี้ครับผมนี่ฮะ ช่วงเช้าครับผมสามตัวผมเมื่อคืนนี้อีกหนึ่งตัวเป็นสี่นะฮะผม เมื่อกี้นี้มีหลุดมีหลุดไปหนึ่งหลัง ไม่ได้หลุด ไม่ได้หลุดนี่นะขึ้นหลังด้วงฮะผมดูแล้วไม่มันมันไม่มีรอยเนี่ยผมมันมันไม่มีรอยที่ว่าขนเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะ เนี่ยฮะยางต้องเสริมนะผม ใช้เกือบทุกครั้งต้องเสริมเกือบทุกครั้งนะเส้นหรือสองเส้นนะผม ให้มันแข็งไว้นะถ้างั้นจะดึงหนูไม่อยู่ อ่า พอโอเคครับผมเนี่ยแก้มือแก้มือผมหมายป่าบอลฮะเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ สวยงามผมผู้สามตัวนี่เกือบสองโลเหมือนเดิมนะ เฮ้ยไม่ใช่เออสามตัว สามตัวนี่เกือบสองโลใช่ถูกต้องครับผม อ่ะก็โอเคก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม